เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ เพิ่งได้มารับลูกเพราะฝนตกหนักมากนะครับ นี่เด็กๆน่าจะรอนานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับเด็กๆกันนะครับผม โอ้เด็กๆเหลือน้อยแล้วครับ ผมผู้ปกครองก็ยังทยอยมารับอยู่นะครับ นี่เปิดไฟหมดแล้วแปลว่า ดึกมากแล้วนะครับ ผมมาเดี๋ยวเราเข้าไปรับเด็กๆกัน รอนานไหมอ่ะ
มา
นานมากเลย นานมากเลยอ่ะ
เที่ยวแบบอาชีพ
พี่ออมเล็ตทำอะไร อ๋อออมเล็ตเอามาเขียนเหรอ อ๋อออมเล็ตเอาดินสอมาเขียนกระเป๋าน้องนี่ใส่ไม่ดีเลย โอ้โห เอากระเป๋ามาเขียนของน้องทำไมอ่ะลูก ฮะ
พ่อเอิญคะพี่คนนึงเขาสอนลูกวาด
สอนลูกวาดอะไร
แล้วแล้วเขาก็เป็นแฟนคลับลูกแล้วถ้าถ้าอยากวาดรูปเป็นเข้าไปในนี้
อ๋อ เอาไป search ใช่ไหมโอเค ไปเดี๋ยวเราไปงานมืดแล้วไปเราไปรอข้างนอกไป ไม่เคยมารับเด็กๆดึกขนาดนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้วนะ เด็กๆรอจนเมื่อยเลย รอนานไหม
อ่านะ
นานมากเลยนะ นี่เด็กๆก็มารอแม่อูนะครับ จะวนรถมารับนะ เพราะว่าไปรับต้นน้ำต้นน้ำก็ไม่มีรถมารับนะครับ แล้วก็มารับต้นน้ำด้วย น้องเฌอเบ็ทก็น่าสงสารนะ รอนานจนมืดมืดมืดเลยเนี่ย เนี่ย ตอนนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้วนะครับ มันฝนตกหนักมาก คือขับรถออกมาไม่ได้เลย เข้าใจไหม ต้องให้ฝนมันหยุดก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเด็กๆจะไม่สบาย ไม่เปียก เพราะมารถใหญ่มา มามาเอารถปาเจโร่คันใหญ่มา เดี๋ยวเรานั่งรถปาเจโร่กลับ
แล้ว แล้วพ่อนอนไม่มา
พอน็อตไม่มาแม่ตุ่นมา แม่มาแล้วแม่อูมาแล้ว เดี๋ยวแม่อูวนมา เดี๋ยวแม่อูมาแล้ว อ่าไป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  โอ้นี่นะครับ รับมาสักพักแล้วก็ยังไม่ได้ออกจากโรงเรียนนะครับ เด็กๆก็หิวมากนะ ใครที่พอมีขนมตุนเสบียงเหลือนะครับ ก็จะมาแบ่งกันนะครับ โอ้โห โหยหิวกันมากเลยครับ หกโมงนะครับ โอ้โหโรงเรียนเลิกตั้งแต่สามโมงครึ่งนะครับ เพิ่งได้กลับบ้าน เพราะว่าพายุมันเข้านะครับ ตั้งสามชั่วโมงนะ เราก็ออกมาไม่ได้น้ำก็ท่วมรถก็ติดเนี่ย จนไปรับมาได้สักสิบห้านาทีนะครับ ก็ยังออกจากโรงเรียนไม่ได้นะฮะ
ก็ยังรับดู
อ่ะเสบียง
อ่า ตอนน้ำก็ยังมีนมนะครับผม โอ้โห ดีจังเลยเสบียง แย่งกันใหญ่เลยนะครับวันนี้ก็
มีอยู่สามห่อไม่กินสักห่อ
มารับน้องเฌอเบ็ทกับออมเล็ตนะครับ แล้วก็มารับต้นน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านเดียว อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ ก็
ให้คนละชิ้น
ช่วยเหลือกัน ตอนนี้แม่โอกำลังเครียดอะไรครับเนี่ยแม่โอ
หรือไม่เอา
เปล่าค่ะ ดูผลสอบลูกค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ยังเอาแค่นี้กับแค่นี้เอาสองอย่างพออ่ะ เป็นไงบ้าง ของเฌอเบ็ทเป็นไงบ้าง
ก็ ก็กลางๆค่ะ
กลางๆ แล้วของออมเล็ตอะ
ก็กลาง
กลางๆ แปลว่าไม่ได้ดีมากนะครับ
แล้วต้นน้ำล่ะๆของต้นน้ำเป็นไงลูก
ของต้นน้ำอ่ะ
ต่ำค่ะ
อ๋อ
ซ่อมมีกี่วิชานะลูกเก้าวิชา
เก้าวิจาซ่อม
ซ่อมกี่วิชาแปดวิชาค่ะ
โอ้ยได้เยอะเลยนะ โอ้เพียบเลยอ่ะเราขยับแล้วไม่รู้โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็พาน้องเฌอเบ็ทกลับบ้านนะ วันนี้ก็ไม่น่าจะได้ถ่ายละคร SHERBET FUNNY นะครับ
อร่อยใดๆตั้งแต่
เพราะว่าฝนตกนะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม SHERBET FUNNY นะ ต่อไปเราก็จะ ให้แม่อูเริ่มผลิตคอนเทนต์ละครให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นละครน้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทเขายังเด็กอยู่นะ ก็เลยต้องมีให้ออมเล็ตเข้ามาช่วยอยู่สักพักนะครับ เพื่อฝึกให้ น้องเฌอเบ็ทเขาพัฒนาตามพี่เขานะฮะโอเคคลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับเด็กๆ บ๊ายบาย กลับไปกินข้าวนะ บ๊ายบายครับต้นน้ำ